ช่วงนี้ก็เป็นเทศกาลบุญทอดเทียนนะคะ ยายสีมาหัดท่องสรภัญญะ เพื่อสิไปทอดเทียนแข่งขันประกวดบ้านนั่นบ้านนี้นะคะ หาเทื่อมันได้รางวัลนำเขาค่ะ กราบลงครั้งที่หนึ่ง เฮ็ดผึ่งวึง คือยายสี เป็นจั่งใดน้อพี่น้อง ยายสีเอ้ย สวยบ่น้อ กราบลงครั้งที่สอง พวกพี่น้องเชียร์แน่เด้อ มันบ่ม่วนเกินผู้ใด เชียร์ให้แน่เออ ยายสี ย่องให้แน่เด้อ ยายสี ไอ้ทิดมีลาวพามา พวกแม่ป้าและหลานๆ มาเป็นฝูงปานลูกปลา ย้อนเขามาเชียร์ยายสี ย้อนเขามาเชียร์ยายสี ขอบคุณค่ะ